ใหม่นะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามา ถามว่าอยู่ที่จังหวัดบางจังหวัดยังไม่เปิดรับให้ลงทะเบียนยื่นสปก.เป็นโฉนดนะครับ เราก็จะมีช่องทางหนึ่งก็คือการลงออนไลน์นะครับ ก่อนที่เราจะลงออนไลน์เนี่ย บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ บางคนก็สายตาอาจจะคนแก่เนาะอาจจะสายตาไม่ค่อยสะดวกในการมองตัวหนังสือเล็กที่หน้าจอโทรศัพท์ก็แนะนำให้ลูกให้หลานหรือว่าบ้านใกล้เคียง คนที่เข้าใจนะครับผม คนที่เข้าใจ ลงทะเบียนเข้าใจตัวหนังสืออ่านแล้วก็เข้าใจความหมายเนาะเอกสาร เราก็เตรียมไว้ ก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บ Google ก่อนปั๊บกดเข้าไป Google นะฮะ ช่องทางการลงออนไลน์ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเอ เอ แอล อาร์ โอ ตัวนี้เลยนะครับ dot อ่ะ w dot a l r o dot g o dot t h นะครับก็คือตัวนี้ครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนี้นะฮะ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร เข้าตัวนี้ก็จะมีทั้งเว็บสปก.บริการประชาชนแบบฟอร์มต่างๆนะครับเราสามารถกดจิ้มเข้าไปดูได้ และตัวนี้ก็จะมี ยื่นคำขอมรดกสิทธิที่ดินนะครับเราสามารถเข้าไปที่ ตัวนี้ได้นะครับเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนวิธีขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับผมก็อาจจะลงคร่าวๆไว้ให้เนาะ ผมก็จะไม่ลง วิธี วิธีขั้นตอนนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ แอดมานะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างนะครับใต้คลิปข้างล่างคอมเมนต์เป็นข้อความมา พิมพ์อ่ามาเยอะๆหลายๆคนนะครับถ้าไม่เข้าใจจริงๆผมก็จะทำคลิปวิธีการลง การลงทะเบียนสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดให้นะครับหรือว่าขอรับสิทธิ์มรดก คอมเมนต์มานะครับนี่วิธีการลงออนไลน์ของเราก็จะมี เนี่ยฮะ หากเราไม่ไม่เข้าใจแล้วก็สามารถถ้าจังหวัดเราไม่เปิด หรือว่าเราไม่โอเคกับในเขตพื้นที่เรานะครับเราสามารถโทรไปถามสำนักงานใหญ่หรือว่า สำนักงานที่กรุงเทพก็ได้นะครับเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ไปว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรุงเทพก็ได้นะ พิมพ์ว่าเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรสำนักงานเพื่อการเกษตรกรุงเทพมันก็จะขึ้น มีแสดงบอกทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับคนที่ หาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทะเบียนการเกษตร บางทีไม่สะดวกก็แนะนำให้ลงออนไลน์ง่ายสุดนะครับแล้วก็รอการตอบกลับ ถ้ายังไม่ ถ้ายังไม่เคลื่อนเราก็ค่อยโทรตามอีกทีหนึ่งนะครับสอบถามข้อมูลจากที่สำนักงาน อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีถามตอบนะครับก็จะมีทั้งถามตอบถ้าใครไม่เข้าใจเลยก็สามารถถามสำนักงานเพื่อการเกษตรใน ในเว็บได้โดยตรงนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อ ยื่นความประสงค์ขอโฉนดเพื่อการเกษตรตัวนี้ก็คลิกเข้าไปนะครับ ประกาศคัดค้านออกโฉนดเพื่อการเกษตรสิบห้าวันเรามันก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เราเข้าไปได้อ่านทำความเข้าใจศึกษาข้อมูล เกี่ยวกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าใครที่มีความคิด แตกต่างอะไรก็ที่เราเข้าในส่วนที่เราเคยเข้าใจ เราก็มาเรียนรู้กับ เว็บเว็บที่เขาได้ลงข้อมูลไว้นะครับบางคนว่าซื้อขายได้ไหมตัวนี้ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับเนาะตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่การขอ การขอยื่นเอกสารขอที่ดิน จากสปก.เพื่อ สำนักงานปฏิรูปเพื่อการเกษตรมาขอขอทำกิน แล้วก็ การซื้อขายมันก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับการยื่นรับสิทธิ์มรดกอะไรก็จะมีให้เราทั้งหมดเลยนะครับ บางเว็บบางเว็บเพื่อทำมาเพื่อปั่น ปั่นเพื่อวิวก็มีนะครับบางคน ก็ขอให้เข้าใจตรงนี้เนาะบางคนเป็นข้อมูลที่บิดเบือนจากบิดเบือนบิดเบือนบิดเบือนจากความจริง ที่ข้อมูลเพื่อจะ ใช้ดึงยอดวิวนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจผิดๆตัวนี้มีคำตอบนะครับสามารถเข้ามาในที่ดินปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรได้เลยนะครับ หากไม่เข้าใจก็สามารถต่อสายตรงได้เลยนะฮะ โทรไปถามสำนักงานใหญ่ดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ลงข้อมูล เรื่องราวดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ